สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีมังกร หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นการทำนายดวงชะตาระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ครับ สองภาพนี้ภาพดาวจรนะครับซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 9 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ครับในรอบสัปดาห์นี้มีดาวย้ายราศีกันอยู่ 2 ดวงครับนั่นก็คือเลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ 13 เลข 2 ดาวจันทร์ครับย้ายจากราศีมิถุนนะครับเข้าสู่กรกฎสิงห์และสุดท้ายคืออยู่ที่ราศีกันในช่วงปลายสัปดาห์ นะครับในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรภาพรวมเนี่ยของรอบสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ นะดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับโอ้คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในภพสัจจะคือมีเกณฑ์การขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือมีเกณฑ์การเดินทางอันมีสาเหตุมาจากการทำงานนะครับแต่ตัวเนื้องานเองเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานเองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดเลยอุดคือยิ่งใหญ่สูงส่งทรงพลังมีอำนาจแปลว่าขยันด้วยได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าช่วงนี้โอ้งานออกมาค่อนข้างจะดีประสบความสำเร็จดีนะครับโดยเฉพาะงานใหม่งานที่ได้เราไป รับอาสาเข้ามานะประมาณนี้นะ เป็นอาสาเข้ามาหรือว่าเป็นงานที่เรา อันนั้นครับ ไปออกปากช่วยเหลืออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะก็จะประสบความสำเร็จดีเหมือนกัน นะครับ โดยรวมแล้ว ภาพรวมการงานในช่วงรอบสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่ก็ดี ส่วนทางด้านการเงิน นะครับภาพรวมการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะปานกลางทรงๆนะครับอาจจะเป็นค่อนข้างดีนิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะถึงแม้จะมีเงินรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่ติดขัดไม่ขาดมือก็ตามแต่ก็รู้สึกว่ามันเริ่มตึงๆหรือมีเกณฑ์การใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะมากนะครับในช่วงนี้ นะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายแล้วครับ ส่วน สิ่งที่ โชคลาภก่อนเนาะขออภัยนะโชคลาภมีไหมโชคลาภ ถ้ามีเนี่ยนะครับก็จะเป็นโชคลาภที่ ไปเกี่ยวข้องกับนั่นครับเกี่ยวข้องกับ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าอาวุโสน้อยกว่านะจะนำโชคมาให้ นะครับนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบเก็งกำไรนะเสี่ยงโชคแล้วกัน นะครับเรื่องลอตเตอรี่นะพูดตรงๆเลยลอตเตอรี่ก็อาจจะฝากให้เด็ก <laughs> ให้ลูกน้องคนในทีมงานซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือซื้อวันเกิดซื้ออายุของลูกน้องก็ได้ นะของลูกหลานบริวารเราก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นได้ครับในช่วงนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็เป็นเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยล่ะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบคอหูจมูกนะครับอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับระบบทางเดินหายใจด้วยนะพวกไข้หวัดอะไรต่างๆนะครับนะการติดเชื้อการอักเสบนะการแพ้อะไรบางอย่างนะ อาจจะพวกอาหารเป็นพิษก็ได้นะครับหรือว่าผื่นภูมิแพ้ได้หมดเลยนะครับช่วงนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรัก นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะความรักดีขึ้นเรื่อยๆมีรักกันดีมีความสุขนะครับไม่ค่อยมีปัญหากันสักเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องขัดๆกันได้บ้างก็เป็นเพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านแค่นั้นเอง นะครับส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับ นะคนถูกใจที่ว่านี่แหมเป็น คือเข้ามาแล้วแบบเรารู้สึกว่าถูกใจมากๆเลยครับไม่ได้ถูกใจธรรมดาเป็นคนที่แบบใช่เลยสเปคนี้เลยอะไรคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ